สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับสาระน่ารู้นะครับของนะครับ Odin Valhalla Rising นะครับเซิร์ฟบ้านเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีการเพิ่ม mana เบื้องต้นหรือว่าการแก้ไขนะครับ mana นะครับให้มันพอจะทำยังไงนะครับสาระน่ารู้นะครับอย่างแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับให้มาดูดันตรงนี้ก่อนถ้าเกิดว่าใครเปิดดันตรงนี้มาแล้วนะครับ นะครับ dungeon ตรงนี้นะครับ อย่าลืมฝากร้านเติมเกมมาจัติกเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอไม่ว่าเพื่อนจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่ขอให้คิดถึงร้านเติมเกมมาจัติกเป็นร้านแรกนะครับฝากเพื่อนไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับโปรแกรมเปิดหลายหน้าจออยู่วันนี้เรามีโปรแกรมมานำเสนอนะครับ ยู จี Phone เป็นโปรแกรมเปิดหลายหน้าจอช่วยแบ่งเบาภาระมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เพื่อนนะครับให้ประหยัดค่าไฟประหยัดแบตนะครับเพิ่มอายุการใช้งานมือถือนะครับถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาอยู่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรแกรม U ยู จี โฟร์ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเรามีบริการดีๆนะครับจากมีเฟสนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับนะครับสตรีมเมอร์มือใหม่ที่ต้องการให้ผู้คนรู้จักนะครับหรือแชร์ข้อมูลให้กว้างขึ้นนะครับหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการขายของดีๆนะครับให้ผู้คนรู้จักคุณนะครับหรือต้องการให้ผู้คนนะครับมองเห็นสินค้าคุณกว้างขึ้นนะครับมีเฟซช่วยคุณได้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์นะครับได้ที่ใต้คลิปผมเลยนะครับพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับนะครับมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่นะครับบอกว่ารู้จักมาช่อง PINK ARKAZA นะครับทางร้านนะครับมีโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดไปใช้บริการนะครับฝากบอกนิดนึงนะครับว่ารู้จักมาช่อง PINK ARKAZA นะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับรีบลง dungeon ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับลงไหวนะถ้าเกิดว่าลงไม่ไหวก็ให้เพื่อนนะครับลงนะครับ dungeon ตัวนี้ถามว่าควรเก็บนะครับไปลงดันหมาไหมสำหรับผมนะครับไม่แนะนำให้เก็บไปลงดันหมาเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดันหมาเพื่อนมันค่อนข้างที่จะยากขนาดนะครับดันงูนะครับยังร้องกันแล้วร้องกันอีกนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นดันหมาถ้าเกิดว่าใครจะดองไว้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่แต่สำหรับผมนะครับแนะนำให้ลงนะครับดัน งูนะครับเพราะว่าเมื่อ item จากดันงูเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาอย่างเช่นนะครับตัวนี้เมื่อตอนนี้เซิร์ฟผมนะครับขายก็อยู่ประมาณก้อนละ สองสามพัน แล้วก็นะครับชุดคุมฟ้าประมาณ สองพัน ถึง สามพัน สี่พัน แล้วแต่นะครับเห็นที่แรกขายกันประมาณ สามพัน แป๊บเดียวออกเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณ drop ของพวกนี้มาคุณจะสามารถนะครับตั้งตัวได้นะครับเอาเพชรนะครับไปพัฒนาตัวละครได้เพราะฉะนั้นดันงูผมแนะนำให้เพื่อนนะครับลงก่อนเลย ถ้าเกิดว่าลงไหวนะครับต่อไปเป็นดัน อี พี นะครับแล้วก็ดัน ดัน rune นะครับดัน rune นะครับก็คือดันพวกชุดเกาะพวกชุดตีบวกนะครับ rune ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีราคาแพงแต่ rune ตอนนี้ยังขายราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไปทำก็คือไปทำอะไรครับไปทำชุดฟ้าเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้ชุดฟ้าค่อนข้างหายากแล้วก็ราคาแพงเพราะฉะนั้นดันตัวนี้ก็จำเป็นต้องลงนะครับให้คุณนะครับเก็บ rune off ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับอย่าพึ่งนะครับไปขายรอดูราคาก่อนว่าราคามันเท่าไหร่หรือว่าลองดูตลาดก่อนก็ได้นะครับว่าตอนนี้เขาขายออกหรือยังถ้าเกิดว่าเขาขายออกแล้วคุณจะลงขายก็ได้ถ้าเกิดว่ามันมีคนทำของฟ้าแล้วลองเช็คตลาดดูเรื่อยๆนะครับว่ามีคนนะครับขายออกบ้างหรือยังเพราะว่าคนที่จะไป off ก็คือมันไป off ของฟ้าและช่วงแรกๆเกมเพิ่งเปิดเนี่ยของฟ้าค่อนข้างที่จะหายากนะครับสำหรับดันนะครับหินตีบวกแล้วก็ดัน rune ส่วนดัน อี พี เนี่ยนะครับผมแนะนำให้เพื่อนนะครับลงนะครับเลเวลสามสิบห้าแต่ถ้าเกิดว่าเลเวลยี่สิบห้าเนี่ยคุณจบมอนได้ไวนะครับต้องการหาทรัพยากรต้องการหาเงินหินตัวนี้เป็นหินเงินนะครับ หินตัวนี้ หกพัน ตัวนี้ หกหมื่น ส่วนนะครับดันเวลานี้ถ้าเกิดว่าได้มารวยเลยอันนึงน่าจะหลายพันอยู่นะครับอาจจะถึงพันหรือไม่ก็ เจ็ดแปดร้อย นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เซิร์ฟนะครับราคาแต่ละเซิร์ฟจะไม่เท่ากันแต่ถ้าผมแนะนำแนะนำให้ลงดันนะครับสามสิบห้าถ้าเกิดว่าเพื่อนครับ คุณมีดันเวลาให้คุณดองเก็บไว้นะครับลงดันตอนเลเวลสี่สิบแปดหรือห้าสิบหกอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปถึงเลเวลสี่สิบแปดหรือห้าสิบหกเนี่ยในดันเนี่ยมันจะได้ อี พี เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนครับถ้าเกิดว่าทุกวันเลยคุณจะต้องลงนะครับดันนะครับ อี พี หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ดัน rune หนึ่งชั่วโมงส่วนดันแปดชั่วโมงเนี่ยนะครับเป็นดันตัวนะครับพลิกเกมเลยใครที่ดองไว้รอมันรีนะครับมันรีแปดเอ่อรีเป็นอาทิตย์สำหรับดันแปดชั่วโมงเนี่ยถ้าคุณลงตอนนี้นะครับผมลงไป drop ของฟ้ามาแล้วไป drop มือฟ้าขายไปแล้วด้วยนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับคุณจะเห็นว่ามันจะ drop พวกนะครับใบตีบวก skill ใบขาวแล้วก็ใบเขียวทุกอาชีพเลยใบพวกนี้จะราคาโคตรแพงมหาแพงเลยนะครับเซิร์ฟผมขายกันอยู่ สี่ห้าร้อย ต่อใบนะครับแล้วถามว่า drop ยากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นดันแปดชั่วโมงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆ ต้องการพัฒนาตัวละครแล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นสุลต่านผ่านไปครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนๆที่ต้องการพัฒนาตัวละครนะครับตัวละครยังไม่เก่งมากถ้าเกิดว่าลงไปฟาร์มไหวผมแนะนำให้ลงไปฟาร์มไอหินพวกเนี้ยเมื่อครับราคาดีมากๆไอหินพวกนี้นะครับแล้วก็นะครับไอหินตัวนี้เอาไว้ craft นะครับชุดพวกพวกเออประดับชุดนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะแพงถ้าเกิดว่าใครต้องการหาเพชรนะครับไว้พัฒนาตัวละครดันแปดชั่วโมงถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มไหวแล้วผมแนะนำให้รีบลงนะครับดันแปดชั่วโมงนะครับรีเป็นอาทิตย์ส่วนดันตัวนี้นะครับรีทุกวันเวลานะครับสิบเอ็ดโมงนะครับสิบเอ็ดโมงนะครับสำหรับดันตัวนี้ แล้วก็นะครับพลาสตัวนี้นะครับรีสิบเอ็ดโมงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านะครับใครก็แล้วแต่นะครับผมแนะนำให้คุณนะครับอย่าลืมทำพาร์ทตัวนี้นะครับทำได้ทุกวันนะครับมันจะรีตอนสิบเอ็ดโมงอย่าลืมนะครับตัวนี้ได้ทรัพยากรเยอะมากๆเดี๋ยวผมว่าจะไปทำนะครับเมืองน้ำแข็ง ยิ่งคุณนะครับผ่านไปเมืองไกลๆหรือว่าทำ quest ผ่านไปเมืองไกลๆเนี่ย quest จะทำได้มากกว่าเก่านะครับอ่า quest ตรงเนี้ยมันจะเพิ่มนะครับทีแรกคุณจะมีหกเป็นเจ็ดเป็นแปดนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าคุณนะครับทำ quest ไปเมืองข้างหน้านะครับแต่ว่าเมืองน้ำแข็งไม่แน่ใจผมว่าอาจจะไม่ทำนะเพราะว่าเมืองน้ำแข็งมันค่อนข้างยากเดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่าพลังผมตอนนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่เพิ่งหมื่นสามแปดร้อยเองนะครับแล้วก็ของใน shop ของใน shop เนี่ยมันนะครับมันจะมีนะครับน้ำยาอยู่ตัวหนึ่ง น้ำยา อี พี ตัวนี้นะครับจะรีทุกวันนะครับตอน สิบเอ็ดโมงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ อี พี ตรงนี้ไม่พอมันจะเพิ่มนะครับค่า อี พี ตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันจะหมดแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อไหวผมแนะนำให้คุณซื้อนะครับซื้อมาเพิ่มเพราะเท่าที่ผมเห็นแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่พอนะครับในหนึ่งวันยังไงก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่ามันแจกมาวันนี้ สองหมื่น เองอ่าประมาณ สองหมื่น ให้คุณนะครับมาซื้อตรงนี้นะครับเก็บไว้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมองแล้วว่ามันพอนะครับมันยังเหลือเยอะอยู่ผมแนะนำให้คุณซื้อไว้สักรอบหนึ่งหรือสองรอบก็ได้นะครับ สี่หมื่น แล้วก็ หนึ่งแสน ถ้าแสนหกคุณซื้อไหวก็ซื้อไปอันนี้ก็แล้วแต่งบนะครับพอเวลาคุณกดเนี่ยนะครับมันจะบวกนะครับเวลาตรงนั้นเพิ่มเมื่อกี้มีเท่าไหร่ครับ มี สองหมื่น อ่าเพิ่มกดไปครับ หนึ่งขวด เห็นไหมครับมันจะเป็น สี่หมื่น ขวดละ สองหมื่น นะครับโดยประมาณขวดละ สองหมื่น มันจะเป็นนะครับ อี พี นะครับโบนัสตรงนี้คูณสองร้อยเห็นไหมครับคือนะครับมันไม่ได้กดแล้วเป็น buff ขึ้นนะครับเหมือนเกมอื่นคือเพิ่มระยะเวลา อี พี ที่มันคูณอยู่ตรงนี้นะครับให้เพิ่มขึ้นไปมากกว่าเดิมอ่าประมาณนี้เลยนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะรีนะครับตอน สิบเอ็ดโมงแล้ว pass ตัวนี้นะครับจะรีตอนตีสองนะครับ pass รายวัน นี่ครับ pass รายวันนะครับ มันจะรีตอนตีสองนะครับไหนว่า pass รายวันนะครับอ่าเช็คอินรายวันนี่ครับมันจะรีตอนตีสองและอันนี้นะครับเป็น trick นิดนึงนะครับใครที่เปิดหลายๆตัวละครไว้นะครับวันที่สี่นะครับมันจะแจกนะครับเห็นไหมครับเป็นโลเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สร้างตัวละครไว้เยอะๆนะครับมีลุ้นนะครับวันที่สี่วันที่หกเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าคุณสร้างสี่ห้าตัวละครได้ตัวทองตัวม่วงมารับรองรวยแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครมีหลายๆตัวละครวันที่สี่วันที่หกเตรียมตัวเลยครับถ้าโชคดีรับรับเงินนะครับสำหรับคนที่สร้างตัวละครไว้เยอะๆนะครับมันจะรีตอนตีสอง ประมาณนี้ครับต่อไปเป็นวิธีนะครับการนะครับหานะครับมันไม่ใช่วิธีการหาเนี่ยต้องเป็นวิธีนะครับการช่วยนะครับทำให้มานาพอวิธีแรกเลยนะครับหลายๆคนนะครับจะติดเรื่องมานาแล้วมานามันไม่พอใช่ไหมครับอย่างแรกเลยนะครับคุณต้องนะครับลด skill ลงคือ skill เนี่ยผมมีนะครับทั้งหมดหก skill ผมใช้แค่สามทำไมถึงใช้สามครับเพราะว่ามานาทุกคนนะครับมันไม่พอช่วงเริ่มแรกแล้วมานามันจะพอได้ยังไงครับมานาคุณจะพอก็ต่อเมื่อนะครับคุณนะครับมา off ของพวกนี้นะครับมันจะมี off นะครับของพวกเนี้ย หามานานะครับ off แบบนี้ครับ เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้มีไหม อ่าตัวนี้ยังไม่มีนะครับ มันจะมี orb พวกนี้ครับเป็น orb นะครับ regen mana แล้วก็นะครับยัดสมุด นะครับยัดสมุดตัวนี้ครับ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยมันก็มันยัดค่อนข้างยากนะครับ ผมบอกเลยมันทำค่อนข้างยาก นะครับ เอ็ม พี Regen เห็นไหมครับเนี่ย orb พวกนี้นะครับให้คุณนะครับมายัดถ้าเกิดว่า mana คุณไม่พอถ้ายัดได้ขั้นแรกเลยถ้าเกิดว่า mana ไม่พอคุณนะครับก็ลด skill ลง แล้วมันจะมีนะครับ ประดับนะครับประดับแฟร์เอ่อจะเรียกว่าประดับแฟร์ไม่ประดับอีกาประดับอะไรดีวะ <laughs> เมื่อประดับแคสแล้วกันประดับแคสนะครับประดับแคสตัวนี้นะครับมันจะช่วยได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ mana ไม่พอเบื้องต้นก็ให้คุณนะครับลด skill ลงเสร็จแล้วคุณก็ลองนะครับมาซื้อประดับแคสตัวนี้ ถ้าต้องการ mana นะครับตัวนี้นะครับจะบวกนะครับ เอ็ม พี Regen บวกสี่นะครับ ประดับแคสตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าคุณนะครับจะต้องการอะไรแต่ส่วนตัวผมแล้วจริงๆครับผมไม่ต้องการให้เพื่อนนะครับทำ mana นะครับรี mana ทำไมถึงไม่ต้องเอารี mana ครับเวลาที่คุณผ่านบอสครับคุณ mana พอแล้วคุณผ่านบอสได้ไหมนะครับมันไม่ได้ต่อให้คุณรี mana พอคุณก็ผ่านบอสไม่ได้อยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวพวกนี้มานะครับคุณอาจจะผ่านบอสได้เห็นไหมครับว่าเป็น defense บวกสี่หรือว่านะครับปั๊มยาแรงอะไรพวกนี้นะครับบอสมันไม่มีเวลาจำกัด มันสามารถนะครับทำให้คุณนะครับวิ่งวนอยู่นั้นได้เรื่อยๆ คือโดนบอสฆ่าไม่ตายปั๊มยาทันคุณจะผ่าน quest บอสได้ แต่ mana เนี่ยนะครับคุณรีทันก็จริง แต่คุณยืนบอสไม่ได้คุณก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นประดับแคสเนี่ยนะครับข้อควรระวังหนึ่งนะครับให้คุณมาดูให้ดีนะครับว่าประดับแคสตัวเนี้ยนะครับมันบวกอะไร อย่างตัวนี้นะครับมันบวกนะครับ range damage นะครับ range damage ของอาชีพอะไรครับของนักธนู ส่วนตัวนี้นะครับบวกอะไร ตัวนี้นะครับบวกนะครับ melee damage นะครับ melee damage ก็สายประชิดครับ ส่วนตัวนี้ นะครับ เป็นนะครับ magic damage เพราะฉะนั้นข้อควรระวังดูให้ดี มันจะมี range damage melee damage magic damage ถ้าเกิดว่ามีคำขึ้นหน้าพวกนี้ คุณนะครับมันเจาะจงเฉพาะอาชีพ เพราะฉะนั้นตอนซื้อระวังให้ดี ตัวนี้รี mana ตัวนี้บวก defense ตัวนี้บวก damage อ่าง่ายๆเลยนี่ครับ ตัวนี้บวก damage เพราะฉะนั้นประดับแคสตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใส่เลย ถ้าผมแนะนำผมแนะนำ defense นะครับ แนะนำ defense ถ้าเกิดว่าใครนะครับเป็นสายประชิดก็หาของพวกนี้ใส่เอา เพราะว่ามันจะบวกอะไรครับ มันบวกแม่นยำด้วยคุณเห็นไหมครับ พอเราคุณตีบวกเนี่ยมันจะบวกแม่นยำเยอะ ผมจะให้ดูของผมครับ แม่นยำก็คือนะครับตี monster โดน ถ้าคุณตีไม่โดนนะครับตีบอสไม่โดนก็จบครับ ตัวนี้นะครับบวกนะครับ potion คือปั๊มเลือดแรง ผมจะเอาแนวปั๊มเลือดแรงยืนได้ แล้วก็แม่นแม่นยำนะครับ เพราะยังไงพอเราคุณต้องไปเจอบอสแน่นอน ทุกคนจะต้องติดบอสครับ ไม่ว่าจะติดบอสตัวไหนก็แล้วแต่แต่ต้องติดบอสแน่หลายๆคนนะครับติดบอสแมงมุมกันนะครับ อย่างตัวนี้ครับเห็นไหมครับ range นะครับแม่นยำสี่นะครับ critical และส่วนตัวนี้นะครับ defense แล้วก็ปั๊มยาแรง all damage นะครับปั๊มยาแบบนี้เป็นต้นนะครับสำหรับคนที่ mana ไม่พอเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนนะครับไปหาจากส่วนอื่น แต่ส่วนเนี้ยที่ผมจะแนะนำมันค่อนข้างที่จะยาก ก็คือการเปิดนะครับตัวละครเมื่อคุณเปิดตัวละครคุณลองมาดูครับ มันจะได้ stat พวกเนี้ยพวกรี mana บ้างนู่นนี่นั่นคือเยอะมากๆครับ เปิดสัตว์เลี้ยง นะครับ เอ็ม พี Regen เห็นไหมครับผมก็ได้นะครับ เอ็ม พี Regen สอง แล้วเนี่ยครับหรือจะไป craft พวกชุดนะครับเป็นเซตนะครับ mana regen ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่แต่ผมแนะนำนะครับไม่ว่าจะ craft อะไรก็แล้วแต่อย่างผมครับผม craft ตัวนี้มาเมื่อกี้เห็นไหมครับประดับฟ้า นะครับผม craft นะครับปั๊มยาแรงมาเมื่อครับผมเน้นยืนได้ถ้าเกิดว่าคุณไปทำ quest บอสแล้วคุณยืนไม่ได้ต่อให้คุณรี mana ทันคุณก็ไม่ผ่านอ่าตอนนี้นะครับผมมีของฟ้าสองชิ้นแล้วก็อาวุธนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับถึงวิธีการทำของฟ้านะครับทำไม่ยากทุกคนทำได้เหมือนกันหมดเลยแต่อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับผมน่ะพลาดไปแล้วผมจะมาบอกเรื่องที่ผมพลาดไปด้วยว่าของฟ้านะครับมันจะทำยังไงก็เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้นะครับสำหรับสาระข้อมูลการรีดันแล้วก็นะครับการ เอ่อ มานานะครับการหามานานะครับว่าทำยังไงมันถึงให้พอนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับมานาไม่พอนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับท่านเพื่อนอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้ก่อนคนอื่นสามารถไปดูขึ้นไลฟ์สดตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม